สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ อากาศที่เยอรมัน 7 องศานะคะ ไม่มีแดดเลยค่ะ ท้องฟ้าก็เป็นสีเทาหมดเลย เดี๋ยววันนี้ไปเก็บผักหลังบ้านกันนะคะที่เหลือ เพราะว่าวันนี้จะทำลาบไก่ทานนะคะ ไปเก็บผักหลังบ้านกันนะคะ วันนี้อากาศเย็นมากเลย ดูดิ <laughs> ไม่มีแดดเลย ไม่รู้ว่าจะเหลือผักอะไรไว้ให้มั่งนะคะ ตายหมดเลย ดู ใบแมงลักก็ตาย มะเขือก็จะไม่รอดค่ะ เอายอดๆไปนี่แหละ ตัดไปแก้มหน่อย ดูท้องฟ้านะคะ เป็นสีเทาเลย หาผัก หาผัก หาผักกิน นี่แหละ ได้แค่ลูกนิดนึงก็ยังดี ตั้งแต่ปลูกมาเพิ่งจะกินได้2ลูกนะเนี่ย มันก็เหมือนจะว่าจะไม่รอดเลย เอาทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวเผื่อได้กินอีก สวนผักอนุบาลเริ่มตายหมดแล้วค่ะ ดูต้นมะเขือดิ มะเขือเทศอันนี้คือตายหมดแล้วเพราะว่ามันอากาศเย็น แล้วก็ฝนมันก็ตกด้วยค่ะ ไม่มีอะไรให้เก็บเลยนะคะเนี่ย สรุปว่าไม่ได้เลย เดี๋ยวไปเก็บใบแมงลักด้านนั้นนิดนึง ดูดิ ตายหมดเลยค่ะ ใบแมงลักก็ไม่มีให้เก็บเลย เกลี้ยง ส่วนอนุบาลผักตายหมดเลยค่ะ เป็นธรรมชาตินะคะเนี่ย มันเป็นธรรมดาเพราะว่าอากาศเย็นแล้วฝนตกก็ผักก็จะตายนะคะ ตอนนี้กำลังต้มน้ำให้เดือดก็คือวันนี้จะทำลาบไก่ทานนะคะ อันนี้ผงสำเร็จรูปเหมือนเดิมของรสดีนะคะ ง่ายๆนะคะ แค่ใส่ผงอันนี้เข้าไปก็เหมือนลาบที่เรากินที่เมืองไทยแล้ว อากาศหนาวๆนี้ต้องหาอะไรแบบเผ็ดๆทานนะคะ อันนี้เตรียมหัวหอมกับพริกแค่นั้นแหละค่ะ แล้วก็ผัก เมื่อกี้ออกไปเก็บผักหลังบ้านมาไม่มีผักอะไรให้ทานเลย ตายหมดเลยนะคะเพื่อนๆ รอให้น้ำเดือดก่อน เสร็จแล้วค่ะ ลาบไก่นะคะ ง่ายๆค่ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ